ซื้อไก่ทอดมาทำไมเยอะแยะ พี่ก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายบ้านเรามันเยอะแค่ไหน รวยนักหรือไง
ใช่แอนพี่จะรวยแล้วแอนอืมนี่
พี่ พี่ทำได้ยังไงอะ
ทำไมจักรยานเก่าๆมันถึงกลายเป็นบิ๊กไบค์คันใหม่ได้วะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ทำไมจักรยานเก่าๆมันถึงกลายเป็นบิ๊กไบค์คันใหม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นเหล็กใหม่เลยอะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พี่รองเท้าผมเสร็จยัง
เออ เออ รองเท้าเสร็จแล้ว
เอ้าพี่แล้วจักรยานที่ผมจอดไว้มันหายไปไหนอะ
เออคือว่า น้อง น้องฟังพี่ดีนะ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจพี่พูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงเนี่ยพี่แล้วจักรยานผมหายไปไหนผมใจไม่ดีนะพี่เนี่ย
เออ ใจเย็นๆนะน้องจักรยานน้องไม่ได้หายไปไหนหรอก
แล้วมันอยู่ไหนล่ะพี่
อยู่นี่
เฮ้ยพี่แล้วทำไมจักรยานผมมันกลายเป็นบิ๊กไบค์อะพี่ผมจำได้ว่าผมปั่นจักรยานมานะ
เออ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องแต่ว่า มันเป็นไปแล้วอ่ะ เนี่ยคันเนี้ย คือจักรยานของน้องแหละ
มันจะเป็นรถผมได้ยังไงพี่ผมไม่มีปัญญาไปซื้อรถแพงๆมาขับอย่างนี้หรอกพี่
เอาหน้าน้อง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไปได้ไงอ่ะแต่ว่า มันเป็นไปแล้วอ่ะ
นี่มันจักรยานผมจริงเหรอพี่นี่มันเรื่องจริงเหรอพี่ นี่ผมแค่เอารองเท้าเก่ามาซ่อมมันเนี่ยพี่ซ่อมยันจักรยานผมเลยเหรอเนี่ยอย่างนี้เหมือนพี่ซื้อรถคันใหม่ให้ผมเลยเนี่ย แล้วไอ้มอไซค์คันใหม่เนี่ยมันแพงไหมพี่ผมไม่ไม่มีเงินซื้อนะ
เออเอาเป็นว่า พี่พี่ไม่คิดเงิน
ฮะพี่ให้ผมฟรีเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> ถือว่าเป็นการสมนาคุณที่เป็นลูกค้าประจำมาซ่อมรองเท้ากับพี่ละกัน
โหพี่โคตรดีอ่ะขอบคุณพี่มากจริงๆนะ
เอาเอาพอแล้วพอแล้ว
เออพี่อย่างนี้ผมให้พี่เนี่ยสามพันเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่เนี้ย
เออ โอเค
เฮ้ยพี่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้มานะ
เออ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ
ครับผม
หูบิ๊กไบค์คันใหม่ ขับไปจีบสาวติดชัวร์เลยเนี่ยแบบเนี้ยอุ้ย มีแจ่มอ่ะหู
<laughs> โชคดีน้อง <laughs> ขับขี่ปลอดภัยนะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมมือฉันมีพลังพิเศษเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย เก็บร้านเก็บร้าน เก็บร้านไปบอกเมียดีกว่าเก็บร้านเก็บร้านเก็บร้าน
ไอ้รถบ้ามาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยอย่าให้ฉันมีเงินนะฉันซื้อใหม่แน่ โอ้ย เฮ้ยเบอร์ประกันอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะคุณครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับมีอะไรผมช่วยไหม
เอ่อพอดีว่ารถหนูมันเก่าแล้วค่ะพี่จู่ๆมันก็ดับ พี่คะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ช่วยหนูเข็นรถไปไว้ตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะโทรเรียกประกันก่อนนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ฮัลโหลค่ะประกันเหรอคะ เอ่อช่วยมาดูรถให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่ารถหนูมันดับอะค่ะตอนนี้อยู่แถวสามโคกค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย เฮ้ย รถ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  รถหนูเหรอพี่
<laughs> ใช่ครับคันนี้แหละครับรถของน้องครับ <laughs> เออพอดีว่าเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้พี่ได้ยินว่าน้องอยากได้รถใหม่ใช่ไหมครับ <laughs> นี่เลยครับพี่จัดการให้แล้วครับ
พี่พี่พี่ทำได้ยังไงอะ
อ๋อ คือคือ คือพี่เป็นช่างซ่อมมืออาชีพครับ
ฮัลโหลค่ะประกัน ไม่ต้องมาแล้วนะคะ ค่ะ พี่จ๋าขอบคุณพี่มากเลยนะหนูอยากได้รถใหม่อยู่พอดีเลยอะพี่
<laughs> ได้เลยครับใหม่เลย ไฟแดงใหม่กริบ
โอ้ยสวยสวยมากเลยพี่คะขอบคุณจริงๆนะคะงั้นหนูไปก่อนนะคะ
ค่ะ ครับผมครับโชคดีนะครับ
สวยจัง
แม่ แอน แม่ แอน เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ามือเปื้อนฝุ่นรองเท้าของเราเนี่ยจะกลับกลายเป็นมือวิเศษไปได้ แอน แอนแม่ แอน เอา ไปไหนกันหมดอะ
พี่มด
เอ้าแม่แอน
นี่อะไรของพี่เนี่ยพี่มด ซื้อไก่ทอดมาทำไมเยอะแยะ รวยนักหรือไง
เอ้าใช่แอนพี่รวยแล้วพี่จะรวยแล้วแอน
เป็นบ้าเหรอพี่ พี่จะรวยได้ยังไง เป็นแค่ช่างซ่อมรองเท้าเนี่ย หาเงินได้วันละไม่กี่ร้อย แล้วเนี่ยยังมีหน้าซื้อไก่ทอดมาอีกเยอะแยะ พี่ก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายบ้านเรามันเยอะแค่ไหน
นี่แอนเลิกบ่นเลยไหมแล้วฟังพี่
ฉันไม่เลิกบ่น ฉันจะบ่นจนกว่าคำพูดของฉันเนี่ย มันจะซึมเข้าไปในเซลล์สมองของพี่ พี่ก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายบ้านเราเนี่ย มันเยอะแค่ไหน ไหนจะค่ารักษาพยาบาลแม่พี่อีก
อืม
เอ้า อะไรของพี่เนี่ยเป็นอะไรมาจับฉันทำไม
ทำไมเปลี่ยนอย่างอื่นได้แต่เปลี่ยนเมียกับแม่ไม่ได้อะ
อะไร พี่คิดจะมีเมียใหม่เหรอ ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เราเล่น
ล้อเล่นเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก พี่อะลึกๆอยากจะหาเมียใหม่ใช่ไหม ปัญญาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเองจะไม่มีเลย คิดอยากจะมีเมียใหม่ไอ
โอ้ ไอ้อะไรจ๊ะ
I love you จ้ะพี่มดจ๋า
เสียงเปลี่ยนเลยนะ
พี่มด พี่ไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหนอะ ปกติฉันไม่เคยเห็นพี่หาเงินได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
<laughs> พี่บอกแอนแล้วไงว่าต่อไปเนี้ยพี่จะรวย <laughs> นี่ต่อไปนี้นะด้วยพลังมือของพี่เนี่ยจะทำให้เราอ่ะมีกินมีใช้ละแอน
พี่หมายความว่าไงอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
นี่ เดี๋ยวดู อืม
ไม่ เฮ้ย พี่ พี่ทำแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs> เพิ่งทำได้วันนี้แหละ
ฮะ
เอาเถอะนะไม่ต้องสงสัย รู้แต่เพียงว่าต่อไปเนี้ยพี่จะหาเงินให้ครอบครัวเราได้เป็นหลายๆเท่าเลยละเอง
จริงเหรอพี่
จริงสิ
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้วันนี้เราต้องฉลองกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวพี่กับแม่เนี่ยไปนั่งรอฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวมาให้กินจ้า พี่มดจ๋า แม่
ได้เลยจ้า ดูดิเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย แค่คนขัดรองเท้า ช่างซ่อมรองเท้าจนๆอย่างเราจะมีวันนี้ได้ <laughs>
พี่จ๋า ฉันเอารถจักรยานมาให้พี่แปลงโฉมมาจ้า
เอ๊ะ นี่ น้องคนนั้นนี่ คนที่พี่เปลี่ยนรถให้ใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่ วันเนี้ยฉันเอารถจักรยานคันเก่ามาให้พี่เปลี่ยนเป็นรถใหม่อะจ้ะ วันนั้นพี่ยังเปลี่ยนรถเก่าให้กลายเป็นรถใหม่ได้เลย ฉันเลยอยากให้พี่มาแปลงโฉมมาจ้ะ
อันนี้รถน้องเองเหรอ อ่าถ้างั้นเดี๋ยว มารับเย็นนี้แล้วกันนะ พี่คิดแค่ร้อยเดียวพอ
โห ร้อยเดียวเองเหรอพี่ทำไมพี่คิดถูกจังเลยล่ะจ๊ะ
เอา ก็ถูกกันไม่ดีเลยจ๊ะ
แหม คิดราคาพิเศษกับหนูแบบนี้แค่คนเดียวหรือเปล่าจ๊ะพี่
แอน
พี่มด อืม ฉันเอาข้าวกลางวันมาให้ แล้วพี่ก็กินด้วยล่ะ อย่ามัวแต่ทำงาน ถ้าพี่ไม่กินกลับบ้านไปเจอดีแน่
อืม จ้ารู้แล้วจ้า
ถ้างั้นฉันพาแม่ไปหาหมอก่อนนะ
จ้า ขอบใจมากเลยแอนนะ บ๊ายบายจ้ะแม่
พี่จ๋า พี่ไม่อยากลองเปลี่ยนเมียบ้างเหรอ
นี่ น้องน้องพูดอะไรอ่ะ
อ้าว พี่ พี่ดูไม่ออกจริงเหรอ เมียพี่อ่ะเขาขี้บ่นขี้วีนจะตายไป พี่ไม่ลองหาเมียใหม่แบบ สาวๆสวยๆ แถวนี้ดูบ้างอะจ๊ะ
โอ้ยไม่ไม่เลยน้องนี่ ถ้าจะพูดอย่างนี้ทำงี้นะเอากลับไปเลยเอารถกลับไปเลยพี่ไม่ซ่อมให้แล้ว
พี่จ๋า พี่เนี่ยเปลี่ยนรถเก่าให้เป็นรถใหม่ได้ พี่ไม่ลองเปลี่ยนเมียใหม่บ้างอะ
ไม่เลยไม่เลยน้องเอารถกลับไปเลยพี่ไม่ซ่อมละเอาไป
เอาพี่ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็น้องอ่ะ ยุให้พี่เลิกกับเมียพี่ไง นี่น้องรู้ไหม ถึงเมียพี่จะขี้บ่นอ่ะแต่เขาก็รัก แล้วก็ดูพี่มาก แถมเขายังดูแลแม่พี่อีกอ่ะ และที่สำคัญนะ ตอนที่พี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตอนที่พี่จน เขาก็ยังทนอยู่กับพี่ แต่ตอนเนี้ย พี่มีครบทุกอย่างแล้วจะให้พี่ทิ้งเขาไปอ่ะ พี่ทำไม่ได้หรอก
พี่จ๋าพี่อะ ใจพี่โคตรหล่อโคตรชอบพี่เลยอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องมาชอบพี่เลย
เอ้า
น้องผู้ชายที่โสดๆไม่มีแฟนมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาชอบผู้ชายที่ไม่มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ชอบอะ
นี่น้อง ไปเลยไปรีบไปเลยไป
อุ้ยดุจังเลยอะไปก็ได้ ชอบอะ
เฮ้ย
หล่อ
ไปเลยแล้วที่หลังไม่ต้องมาอีกนะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจด้วยนะพี่ พี่เนี่ยโชคดีจริงๆเลยอะ
จริงเหรอ
จริงสิพี่ ฉันนะทั้งเป่าหูทั้งทำทุกอย่าง แต่ว่าสามีพี่เนี่ยเขาก็ไม่หวั่นไหวเลยอะเขาบอกกับฉันว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งพี่เด็ดขาด พี่ แต่ฉันถามพี่จริงๆนะ ทำไมพี่ถึงให้ฉันทำแบบเนี้ย
พี่ก็แค่อยากลองใจพี่มดเขาดูอะ
แล้วทำไมพี่ถึงอยากลองใจอ่ะ
น้องไม่เคยได้ยินหรอ ว่าเวลาดูผู้ชายเนี่ยอย่าดูที่ตอนลำบากให้ดูที่ตอนสบายแล้วตอนเนี้ยสามีพี่อ่ะเขาก็สุขสบายมีเงินมีทองพี่แค่อยากรู้อะว่าเขาจะยังซื่อสัตย์กับพี่อยู่หรือเปล่า
ถ้างั้นฉันยินดีด้วยนะพี่ สามีพี่เนี่ย เขาเลือกพี่
ขอบใจนะ แม่
อ่า อืม อ่ะนี่จ้ะแม่ อืมแม่กินเยอะๆนะแอนด้วยนะ นี่ต่อไปนี้นะถ้าแม่แกแอนอยากกินอะไรอ่ะบอกได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนหาซื้อกินเอง
พี่มด ฉันกับแม่อะไม่ได้อยากกินอะไรพิเศษหรอกแค่พี่มดเนี่ยกลับมากินข้าวที่บ้านแค่เนี้ยฉันก็ดีใจแล้ว
อืม นี่แบบนี้นี่เองไงแบบนี้ไงล่ะพี่ถึงรักแอนนะ <laughs>
พี่มดนี่ปากหวานจัง
แหมแอนก็ปากหวานเหมือนกันนั่นแหละ ปากหวานเงี้ยเอาไก่ไปเลยไหมจ้าหนึ่งชิ้น อืม ปากหวานเงี้ยเอาไก่ไปหนึ่งชิ้น
พี่มดฉันก็รักพี่เหมือนกันนะฉันรู้ว่าพี่อ่ะพยายามทำให้ฉันกับแม่มีความสุขแล้วตอนเนี้ยความพยายามของพี่เนี่ยมันก็ได้ออกดอกออกผลแล้วนะจ๊ะ
จ้า
เออพี่มด ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม คือทั้งๆที่พี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนรถใหม่ให้ลูกค้าได้ภายในพริบตาเดียวทำไมพี่ถึงเก็บเงินลูกค้าถูกๆทำไมพี่ถึงไม่เก็บแพงๆล่ะจ๊ะ
อืม เพราะความโชคดีอ่ะ มันอาจจะอยู่เราได้ไม่นานนะแอน นี่ยิ่งเราโชคดีนะเรายิ่งต้องมีสติ พี่ไม่อยากเป็นคนโลภจนขาดสติอ่ะ นี่พี่อุตส่าห์ได้ความโชคดีมาแล้วนะได้พลังงานพิเศษมาแล้วเนี่ย พี่เลยอยากใช้มันเนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าจะใช้มันหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอย่างเดียว นี่ พี่อ่ะไม่อยากที่จะเป็นคนละโมบโลภมากเห็นแก่ตัวหรอกนะเพราะว่าไอ้คนอย่างนั้นอ่ะมันพบจุดจบที่ไม่ดีแน่
เห็นไหมแอน ลูกแม่น่ะน่ารักเสมอ
ฉันคิดไม่ผิดจริงๆเลยอะที่แต่งงานกับพี่มดเนี่ย
อืมพี่ก็คิดไม่ผิดเหมือนกันนะที่แต่งงานกับแอนเนี่ยเพราะว่าแอนเนี่ยเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่มาตลอดเลยถึงแม้ว่า จะขี้บ่นบ้างก็ตาม <laughs> แต่พี่ก็รู้นะว่าที่แอนทำไปเนี่ยเพราะแอนรักเป็นห่วงและหวังดีกับพี่ เพราะฉะนั้นในเมื่อตอนที่พี่มีเนี่ยพี่ก็จะไม่ทิ้งแอนแน่นอนพี่สัญญา
แอนว่านะกินข้าวกันเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะเย็นหมดนะแม่กินข้าวนะ
อืมได้เลยกินเยอะๆเลย สวัสดีครับพี่มดมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับละครสนุกไหมครับมือพี่มดเนี่ยแปลงได้หลายอย่างเลยเห็นไหม หลังจากละครจบนะครับเช่นเคยเลยครับเรามีคำถามมาร่วมสนุกกันนะครับคำถามมีอยู่ว่า พี่มด ตักกับข้าวให้ป้าดา จำได้ไหมครับตักเมนูอะไรให้ป้าดาเป็นอันดับแรกครับถ้าใครรู้นะครับ ช่วยส่งคอมเมนต์มานะครับตอบมาให้เยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ อะไรมา นั่นไงมาจนได้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ